มีเลขาชื่อบุญช่วยคนดีที่ปรึกษาคนนี้ไพศาลรู้ใจ คนบ้านเดียวกันเทศบาลของเราน่าอยู่ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสร่วมแรงร่วมใจทำงานเคียงคู่ เรามีแต่รอยยิ้มไว้เพื่อบริการทั้งทีมบริหารข้าราชการสมาชิกทุกคน โอ้ยนอ เทศบาลบ้านเรา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี อยู่ดีกินดีหมดหนี้หมดสินทั่วถิ่นพี่น้อง เทศบาลตำบลบ้านคลองเราจะขอเดินหน้า บริการประชาชน เพื่อทุกคนดังว่า เราเทศบาลจะดูแลพี่น้องด้วยความถูกต้องไม่หนีปัญหา ทั้งสมาชิกให้คำมั่นสัญญาจะขออาสาพัฒนาบ้านเรา เทศบาลตำบลบ้านคลองเราจะขอเดินหน้า บริการประชาชน เพื่อทุกคนดังว่า คนบ้านเดียวกันเทศบาลของเราน่าอยู่ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสร่วมแรงร่วมใจทำงานเคียงคู่ เรามีแต่รอยยิ้มไว้เพื่อบริการทั้งทีมบริหารข้าราชการสมาชิกทุกคน โอ้ยนอ เทศบาลบ้านเรา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี อยู่ดีกินดีหมดหนี้หมดสินทั่วถิ่นพี่น้อง ผู้ใหญ่กำนัน ช่วยกันพวกเรา เทศบาลบ้านเรา พวกเราช่วยกัน โอ้ยนอ เทศบาลบ้านเรา คนบ้านเดียวกันเทศบาลของเราน่าอยู่ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสร่วมแรงร่วมใจทำงานเคียงคู่ เรามีแต่รอยยิ้มไว้เพื่อบริการทั้งทีมบริหารข้าราชการสมาชิกทุกคน เทศบาลตำบลบ้านคลองเทศบาลยิ้มน้องพี่ มีนายกนภาพร นั้นคอยทำหน้าที่ มีรองนายกจิรัฐิกาพี่น้อง อีกทั้งรองสุนทรคนนี้ มีเลขาชื่อบุญช่วยคนดีที่ปรึกษาคนนี้ไพศาลรู้ใจ คนบ้านเดียวกันเทศบาลของเราน่าอยู่ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสร่วมแรงร่วมใจทำงานเคียงคู่ เรามีแต่รอยยิ้มไว้เพื่อบริการทั้งทีมบริหารข้าราชการสมาชิกทุกคน โอ้ยนอ เทศบาลบ้านเรา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี อยู่ดีกินดีหมดหนี้หมดสินทั่วถิ่นพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่บ้านคลอง กับท่านนายกนภาพรตาแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองค่ะ ซึ่งท่านจะมาประชาสัมพันธ์ข่าวสาร การดำเนินการต่างๆ ของทางเทศบาลตำบลบ้านคลอง ให้ทุกท่านรับทราบกัน ผ่านทางหอกระจายข่าวแบบไร้สาย ไปพร้อมๆกับการไลฟ์สดผ่านช่องทาง Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาพบกับท่านนายกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลองที่รับฟังทางหอกระจายข่าวแบบไร้สายของเทศบาลตำบลบ้านคลองทุกท่าน และพี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังการไลฟ์สดงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบ้านคลองเป็นประจำทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์เพื่อแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการดำเนินงานห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะขอเริ่มนะคะข่าวสารในเรื่องของตรงกับวันที่ สิบแปด มีนาคมค่ะซึ่งเป็น โออ่าเป็นวันท้องถิ่นไทยนั่นเองนะคะให้ท่านนายกได้เล่ารายละเอียดสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะซึ่งวันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นวันท้องถิ่นไทยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่า ในหลวงรัชกาลที่ห้านะคะ ก็จะมี พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดโทนสีชมพูเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้า ณ ห้องประชุมนครสลวงสองแควขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้มาเป็นประธานในพิธี ในการ วางพานพุ่มและ ถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาร่วม กิจกรรมในวันท้องถิ่นไทยในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นวันครบรอบทุกๆปีนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ค่ะประชาสัมพันธ์ถัดมานะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะได้ท่านได้ร่วมกิจกรรมนะคะเป็นชมรมผู้สูงอายุทุ่งทะเลแก้วร่วมใจผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพค่ะให้ท่านนายกกล่าวสักเล็กน้อยค่ะ
วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกันนะคะ ทางชมรมผู้สูงอายุทุ่งทะเลแก้วร่วมใจ โครงการผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพนะคะก็ได้จัดกิจกรรมเป็นประจำทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
สำหรับเดือนนี้ก็ได้มีการให้ความรู้กับผู้สูงอายุ ในเรื่องของ การเตรียมตัวเข้าสู่ ฤดูร้อนนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของโรคที่จะมากับฤดูร้อนนะคะ ในส่วนนี้ทาง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลกก็ได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับนโยบายของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งกอรมนจังหวัดก็ทำงานทุกๆด้าน ร่วมกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุทุ่งทะเลแก้วร่วมใจและเห็นความสำคัญของผู้สูงวัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุจะต้อง เน้นในเรื่องของการ จัดกิจกรรมและนันทนาการนะคะ
ค่ะ
ให้ผู้สูงอายุได้มาพบปะกันเป็นประจำทุกเดือนค่ะ
ค่ะ ก็ในกิจกรรมก็มีการสันทนาการออกกำลังกายพร้อมกับให้บรรยายความรู้ไปด้วยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆสำหรับผู้สูงวัยในพื้นที่ตำบลบ้านคลองของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ เป็นโครงการค่ะ การแบ่งปันน้ำใจ แบ่งปันความสุขเพื่อคนพิการนะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งท่านนายกนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนนะคะ ให้ท่านนายกได้เล่ารายละเอียดสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ซึ่ง ทางเทศบาลตำบลบ้านคลองได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
ว่ามีผู้ป่วยติดเตียงผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง และผู้พิการของตำบลบ้านคลองที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ลงพื้นที่ไป ติดตามประเมินผลนะคะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ของงานสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ของเทศบาลนะคะเพื่อที่จะได้แนะนำให้กับผู้สูงอายุที่เป็น
ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงนะคะได้ไป ลงทะเบียนนะคะขอรับบัตรคนพิการนะคะ สำหรับ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงมีบัตรคนพิการแล้วแต่ว่า
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือป่วยติดเตียง
ค่ะ
เราก็ได้ไปเยี่ยมนะคะเพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนตาม ที่ได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้มีน้ำใจไมตรีที่แบ่งปันน้ำใจแบ่งปันความสุขให้กับคนพิการค่ะ
ค่ะ ก็เป็นโครงการดีๆนะคะ นอกจากที่เราจะได้ดูแลผู้สูงวัยนะคะ พัฒนาส่งเสริมในด้านคุณภาพชีวิตแล้วนะคะ มาข่าวต่อมาเลยนะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เรามีการ ทำการ เอ็ม โอ ยู ทุกๆภาคส่วนค่ะ ให้ท่านนายกได้เล่ารายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการบริหารการจัดการขยะค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้นะคะทางเทศบาลตำบลบ้านคลองได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับกองพลทหารราบที่สี่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ทางกองพลทหารราบที่สี่ได้เป็นผู้แทน ของ กองอำนวยการพัฒนาค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
ค่ะ
ได้รับมอบหมายจากกองทัพให้เป็นผู้แทนในการดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการขยะในชุมชนค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาท่านเก่าได้ เกษียณอายุราชการนะคะเราก็ต้อง มาปรับ บันทึกข้อตกลงร่วมกันให้เป็นฉบับปัจจุบันในการนี้ก็จะมี บริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ
ค่ะ
ได้มามอบกระบะ อาร์ ดี เอฟ ให้กับ ทางชุมชนค่าย สองจุดด้วยกันนะคะ ซึ่งจะเป็นการ ให้ ประชาชนหรือว่าครอบครัวกำลังพลที่อยู่ในค่ายสมเด็จพระนเรศวรนะคะได้นำถุงพลาสติกหรือว่าเป็นขยะยางรถยนต์กระเป๋ารองเท้าที่นอนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ สามารถนำไป ผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทางบริษัทวงพาณิชย์ได้ให้การสนับสนุนกระบะ
ค่ะ
อาร์ ดี เอฟ ให้กับชุมชนค่ายด้วยนะคะซึ่งมี ผู้บริหารของวงพาณิชย์ได้ร่วมมาเป็นผู้ให้การสนับสนุนและได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษภาคที่สามนะคะได้มาเป็นสักขีพยานในการลงนาม
ค่ะ
บันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างเทศบาลตำบลบ้านคลองกับค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาและกำลังพลครอบครัวของค่ายด้วยนะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันทาง
ค่ะ
องค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สามสิบสอง แห่งในจังหวัดพิษณุโลกได้ประสบปัญหา วิกฤตบ่อขยะถูกปิดนะคะซึ่งมีบ่อขยะ
ค่ะ
บ่อเดียวในจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้ก็ยังถูกปิดอยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็ได้นำขยะไปกำจัดที่ต่างจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้น ก็ขอความร่วมมือทั้งชุมชนในค่าย และนอกค่ายนะคะทั้งห้าหมู่บ้านได้ช่วยกันคัดแยกขยะที่ต้นทางเพื่อลดปริมาณขยะนะคะให้ขยะเหลือน้อยที่สุดเพราะว่าเราไม่มีที่กำจัดขยะนะคะ และที่สำคัญลดภาวะโลกร้อนนะคะให้มีการใช้ ขยะ คือนำกลับมาใช้ใหม่ก็คือการใช้ประโยชน์จากขยะให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
จะได้สู่ความเป็น Zero Waste นะคะ
ค่ะ
อันนี้เทศบาลตำบลบ้านคลองเราก็เป็นเทศบาลตำบลที่นำร่องในเรื่องของการคัดแยกขยะที่ต้นทางนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอนำเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านและขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยนะคะ เรื่องปัญหาขยะเป็นปัญหาที่สำคัญมาก เป็นปัญหาใหญ่ระดับจังหวัดระดับประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันเริ่มจากครัวเรือนของเราเองนะคะ
ค่ะ
ให้มีการคัดแยก
ค่ะ
ให้มีขยะเหลือน้อยที่สุด ถ้าพี่น้องประชาชนและทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการคัดแยกขยะและรณรงค์ให้ แยกแยกขยะที่ต้นทางนะคะ ให้ขยะเหลือน้อยที่สุดก็จะเป็นการดีเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนและเราก็อาจจะไม่มีขยะเลยในอนาคตนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอนำเรียนฝากไว้ค่ะ
ค่ะ มาร่วมด้วยช่วยกันลดปริมาณขยะด้วยมือของเรานะคะ ซึ่งจะได้พ้นจากวิกฤตในเรื่องของปัญหาขยะล้นโลกค่ะ และพื้นที่ครัวเรือนบ้านเมืองของเราจะได้สะอาดด้วยนะคะ และอีกทั้งนะคะ ถ้าท่านรู้จักการคัดแยกขยะ ปริมาณขยะลดน้อยลงด้วย และยังปีส่วนในเรื่องของเพิ่มสร้างรายได้ให้กับครอบครัวท่านได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ มาคัด
นำ นำขยะกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่ท่านนายกได้แจ้ง
ก็จะเป็นประโยชน์กับ ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งทางเทศบาลก็มีโครงการที่จะนำขยะรีไซเคิลไปจำหน่ายและรายได้นำมาช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์นะคะ ต้องการบริจาคขยะรีไซเคิล ก็สามารถนำมาบริจาคได้ที่ด้านหลังนะคะ โดมอาคารอเนกประสงค์กองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลบ้านคลองได้เช่นเดียวนะคะ
ก็ยังรับรับบริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะ มาร่วมบริจาคกัน มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือในการลดและคัดแยกขยะด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ สำหรับโครงการแต่ละโครงการต่างๆนะคะ อยากให้ท่านนายกได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของความคืบหน้าเล็กน้อยนะคะ
ก็จะ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขณะนี้เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนในโซนของหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าก็จะประสบปัญหากับ เรื่องของน้ำประปานะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของ หมู่ที่สี่นะคะซอยนเรศวรช่างกล เราก็ได้มีการขยายเขต ท่อเมนประปาไปทุกซอยแล้วนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังใช้น้ำประปาของเทศบาลนครพิษณุโลกก็สามารถเปลี่ยนมาใช้น้ำประปาของเทศบาลตำบลบ้านคลองได้นะคะ
ค่ะ
โดยการมายื่นคำร้องที่สำนักงานเทศบาลหลังจากนั้นทางกองช่างก็จะได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจในเรื่องของท่อเมนหรือค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
นี้ขอนำเรียนไว้ว่า บ้านหลังที่ปลูกอยู่เก่าก่อนแล้วเนี่ยยังใช้น้ำประปาของ เทศบาลนครพิษณุโลกสามารถปรับเปลี่ยนมาใช้ของเทศบาลตำบลบ้านคลองได้นะคะค่าใช้จ่ายก็ไม่มาก ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็จะได้ลงไปสำรวจและติดตั้งให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้รับทราบด้วยในเรื่องของน้ำประปาและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของ แท้งน้ำหรือว่าถังสำรอง
ค่ะ
เก็บกักน้ำนะคะก็ควรจะมีทุกครัวเรือนนะคะเนื่องจาก ในเรื่องของระบบการผลิตประปาบางครั้งอาจจะมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นแต่ไม่นานนะคะก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงที่มีการซ่อมบำรุง
ค่ะ
และบางท่านอาจจะต้องใช้น้ำประปาอยู่ตลอดเวลาอันนี้ถ้าเรามีแท้งน้ำหรือว่าถังสำรองน้ำเก็บกักน้ำไว้ใช้ก็จะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนบรรเทาปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางกองช่างของเทศบาลตำบลบ้านคลองก็ฝากนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ
ค่ะก็เป็นในส่วนของ เข้า ในช่วงของเข้าฤดูแล้งนั่นเองนะคะที่ท่านนายกได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมไปนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีหากเกิดวิกฤตค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะ เป็นการสรุป โครงการ
ค่ะ
ที่ขอการเงินไว้จากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นโครงการที่อยู่ในเทศบัญญัติทั้งหมดที่เราได้แจ้งไปแล้ว สิบเจ็ด โครงการ โครงการเหล่านี้ก็จะอยู่ในห่วงของการดำเนินการ ก่อสร้างนะคะ
ค่ะ
และก็ ดำเนินการในเรื่องของการจัดทำสัญญาจ้างนะคะก็ขอนำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบนะคะว่าทุกโครงการที่กันเงินไว้ มีการดำเนินการก่อสร้างให้สำเร็จเสร็จสิ้นภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
และโครงการที่อยู่ในเทศบัญญัติปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการเหล่านี้ก็จะทยอยตามที่ งบประมาณได้อุดหนุนมานะคะ
ค่ะ
ก็เป็นโครงการหลายๆโครงการที่เราได้กล่าวไปแล้วในทุกๆสัปดาห์ ซึ่ง โครงการเหล่านี้ก็จะมีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในโอกาสต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็ขอนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะ
ค่ะและใน ในช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะเนื่องจากนะคะอยู่ในช่วงของใกล้ปิดภาคเรียนและก็เป็นช่วงที่เปิดรับสมัครระดับเด็กก่อนปฐมวัยนั่นเองนะคะซึ่งทางกองการศึกษาเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะมีสองศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กด้วยกันก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดยางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะซึ่งเปิดรับสมัครแล้วนะคะและก็จะเปิดไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ มีความประสงค์ต้องการนำบุตรหลานของท่านมาสมัครเรียนนะคะ สามารถนำบุตรหลานของท่านมาสมัครได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลบ้านคลอง หรือเข้ามาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้เลยนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดยาง หรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ ในส่วนของเบอร์โทรนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ ต่อ สี่ศูนย์สอง ในวันและเวลาราชการนะคะ ในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ และในส่วนของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลองเช่นเดียวกันค่ะ เปิดรับสมัครนักเรียนแล้วนะคะ ซึ่งสามารถนำบุตรหลานของท่านค่ะมาสมัครเรียนได้เลยนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่หนึ่งและระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เปิดรับสมัครแล้วค่ะนำบุตรหลานของท่านมาสมัครเรียนได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ สามารถเข้าดูรายละเอียดผ่านช่องทาง Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบ้านคลองได้เลยนะคะ หรือสามารถโทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สอง ในวันและเวลาราชการนะคะ มาพาบุตรหลานของท่านมาสมัครเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
และในส่วนช่วงท้ายนี้ท่านนายกเพิ่มเติม
ก็ จะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของ การจัดรายการที่นี่บ้านคลอง หลังจากวันนี้นะคะก็ขอ หยุด จัดรายการชั่วคราวนะคะเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านคลองได้หมดวาระลงนะคะและมีการสมัคร สมัครใหม่ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะและจะมีการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นรายการที่นี่บ้านคลองก็ขอหยุดชั่วคราวและพบกันในโอกาสต่อไปค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงท้ายนะคะ ขอฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมกับช่องทางต่างๆ ที่สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางเทศบาลได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ ติดต่อได้ในวันและเวลาราชการค่ะ และสำหรับช่องทาง Facebook นะคะ ก็มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารอย่างต่อเนื่องค่ะ Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบ้านคลองเพจนะคะ ชื่อสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านคลอง อีกทั้งเว็บไซต์เทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ และยังมีช่องทาง ไลน์ Official เทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ และยังมีระบบ e-service นะคะ ให้ทุกท่านแจ้งในเรื่องของร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆ ได้เช่นเดิมค่ะ มีความประสงค์เช่นใดสามารถแจ้งได้ทุกๆช่องทางของทางเทศบาลตำบลบ้านคลองที่เรามีให้ทุกท่านติดต่อได้เลยนะคะ และในส่วนของเหตุด่วนเหตุร้ายค่ะ สามารถแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า แปด สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หากท่านมีเหตุด่วนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉัน นางสาวณัฐธัญนันท์ศิริทิพยา เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ และท่านนายกนภาพรตาแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลอง ต้องขอลาทุกท่านไปแล้วพบกันในรายการที่นี่บ้านคลองค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนอ เทศบาลบ้านเรา คนบ้านเดียวกัน เทศบาลของเราน่าอยู่ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ร่วมแรงร่วมใจทำงานเคียงคู่ เรามีแต่รอยยิ้มไว้เพื่อบริการทั้งทีมบริหารข้าราช